สวัสดีค่ะ วัดพระธรรมกายนิวเจอร์ซีย์ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การปฏิบัติธรรมพิเศษ ดินแดนแห่งการเข้าถึงธรรม ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งค่ะ
ผู้มีหัวใจที่งดงาม
บรรยากาศที่วัดเต็มไปด้วยความสงบร่มรื่นและสวยงาม เหมาะแก่ผู้มาปฏิบัติธรรมเป็นอย่างมากค่ะ และเพื่อให้ทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดี จึงมีข้อควรปฏิบัติร่วมกันดังต่อไปนี้ค่ะ
ไม่มีอะไรเทียบได้ เป็นความดีง่ายๆ ที่ใครก็ทำได้
ห้องแรกห้องปฏิบัติธรรมนะคะ เมื่อเรามาใช้ห้องปฏิบัติธรรม สิ่งที่ควรทำก็คือ ข้อที่ 1 เมื่อใช้ห้องปฏิบัติธรรมเสร็จแล้ว ให้พับผ้าคลุมเข่าให้เรียบร้อย และจัดอาสนะให้ตรงเหมือนเดิมค่ะ
ความรักที่แท้จริงจะเกิดขึ้นเมื่อเราหลับตาเบาๆ ผ่อนคลายสบาย หยุดใจที่ศูนย์กลาง
ข้อที่ 2 นะคะ ระมัดระวังเสียงที่จะรบกวนเพื่อนๆ ในขณะปฏิบัติธรรม ได้แก่ เสียงโทรศัพท์ เสียงขวดน้ำ เสียงเปิดกระเป๋า เสียงรูดซิป เสียงเสื้อกันหนาวที่เป็นผ้าร่ม เสียงเดิน เสียงพูดคุยระหว่างลุกนั่งค่ะ
ข้อปฏิบัติในการใช้ห้องอาหาร สำหรับห้องอาหารเราจะมีให้บริการทั้งหมด 4 รอบ รอบแรกเป็นเวลา 7:30 น.ค่ะ ส่วนอาหารกลางวันเราจะเริ่มตั้งแต่เวลา 11:30 น.และมีอีก 2 รอบคือรอบปานะคือ 17 น.และ 21 น.ค่ะ ค่ะ และหลังที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำความสะอาดโต๊ะค่ะ โดยเราจะมีผ้าอย่างนี้นะคะ ทั้งสองฝั่งของโต๊ะอาหาร เราก็จะเช็ดไปในทิศทางเดียวกันค่ะ แบบนี้นะคะ
ภายใน
และในทุกๆรอบนะคะ ในการรับประทานอาหารเราจะมีผ้าแบบนี้ให้ใหม่เสมอนะคะ หลังจากที่เราทำความสะอาดโต๊ะเสร็จแล้วนะคะ ผ้าสีฟ้านี้ก็ให้พับเหมือนเดิมค่ะ แล้วมาไว้ที่ถังสีฟ้านะคะ เพื่อเตรียมนำไปซักค่ะ
เป็นลมรัก
เมื่อเราทานนมเสร็จแล้วนะคะ หรือว่าจะเป็นขวดน้ำแบบนี้ก็ดีนะคะ ให้เราสำรวจค่ะว่าหมดแล้วจริงหรือเปล่านะคะ ถ้าหมดแล้วก็ให้เราพับกล่องค่ะ นี่นะคะ ให้กดหลอดเข้าไปด้านในนะคะ ให้บีบตัวกล่องแบบนี้นะคะ ค่อยๆรีบลมออกค่ะ พับเข้าด้านข้างทั้งสองข้าง และสุดท้ายพับครึ่งนะคะ เพื่อสอดไว้แบบนี้ เหตุผลที่เราพับกล่องนะคะ ก็เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่นะคะ ในการทิ้งอาหารค่ะ หลังจากที่เรารับประทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ เศษอาหารค่ะ เราจะทิ้งในกล่องสีแดงนะคะ และสำหรับถ้วยโฟมค่ะ เราจะไว้ที่ตรงนี้ จานโฟมก็เช่นกันนะคะ สำหรับแก้วและช้อนค่ะ เราจะไว้อีกหนึ่งถัง ส่วนขยะรีไซเคิลนี้นะคะ เราจะมีถังพิเศษของขยะรีไซเคิลนะคะ ให้เราทิ้งลงถังนี้ค่ะ ข้อปฏิบัติง่ายๆนะคะ ในการใช้ห้องอาหารก็มีเพียงเท่านี้นะคะ
ข้อควรปฏิบัติในการใช้ห้องนอนนะคะ พี่เลี้ยงจะทำการปิดไฟให้ทุกท่านได้พักผ่อนตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไป งดใช้โทรศัพท์และพูดคุยเสียงดังในช่วงนอนหลับพักผ่อน เพื่อให้ทุกท่านได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ สดชื่น เบิกบาน พร้อมรับธรรมะในเช้าวันใหม่นะคะ และในทุกๆวัน พี่เลี้ยงจะทำการปลุกตื่นในเวลาตี 5เป็นต้นไป หลังจากที่ตื่นแล้ว ก็ขอให้ทุกท่านได้จัดที่นอนพับผ้าห่มให้เรียบร้อย ดังนี้นะคะ สำหรับวิธีการพับผ้าห่มให้ถูกต้องมีดังนี้นะคะ ลำดับแรกพับผ้าห่มครึ่งหนึ่งก็จะได้เป็นผืนแบบนี้นะคะ ลำดับที่2พับเข้าไปอีกครึ่งหนึ่ง โดยที่จับชายผ้าให้เท่ากันแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ให้พับเข้ากลางทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ โดยที่พยายามให้สองฝั่งผ้านะคะ มีขนาดที่เท่ากัน และมีช่องว่างแบ่งไว้สักประมาณ1ข้อนิ้ว เพื่อที่จะได้พับเข้ากลางได้อย่างง่ายๆนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการใช้ห้องน้ำนะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมตรวจดูความเรียบร้อย ทั้งขอบโถส้วมและอ่างล้างมือ โดยใช้ผ้าเช็ดให้แห้งอยู่เสมอ ทั้งนี้ก็ตามหลักโอวาทที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเคยให้ไว้ว่า ให้คนที่ใช้ต่อจากเรารู้สึกว่าเป็นคนแรกอยู่เสมอนะคะ สำหรับขอบโถส้วมสามารถใช้กระดาษชำระเช็ดที่ขอบโถให้แห้งอยู่เสมอนะคะ และอ่างล้างมือก็จะใช้ผ้าสีฟ้าเช็ดให้แห้งอยู่เสมอนะคะ
หมดปัญหาใดๆมีแต่ความรักใสๆให้ทุกคน
เรียบร้อยค่ะ ข้อควรปฏิบัติในการใช้ห้องน้ำนะคะ หลังจากที่ทุกท่านได้ทำภารกิจเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้ทุกท่านใช้ไม้รีดน้ำในการรีดหยดน้ำนะคะ ดังนี้ค่ะ
เป็นหลุมรักภายใน เป็นหลุม
และรีดหยดน้ำที่พื้นเพื่อป้องกันให้ผู้ที่ใช้ต่อจากเราไม่เกิดอุบัติเหตุด้วยค่ะ
หมดปัญหาใดๆมีแต่ความรักใสๆให้ทุกคน
เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้มีบุญทุกท่านในการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้นะคะ มีข้อควรปฏิบัติตนดังนี้ค่ะ ข้อ 1 ดื่มน้ำอุ่นบ่อยๆนะคะ ข้อ 2 ทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอค่ะ และข้อ 3 หลังรับประทานอาหารแล้ว ควรเดินย่อยอาหารทุกครั้งค่ะ และที่สวนสมาธิแห่งนี้ของเรานะคะ มีดอกไม้นานาพันธุ์เหมาะแก่ผู้มีบุญมาเดินย่อยอาหารเป็นอย่างยิ่งค่ะ เพื่อให้ทุกท่านได้มีผลการปฏิบัติธรรมต่างๆที่ดีนะคะ ทางวัดได้มีกิจกรรมพิเศษก็คือการออกกำลังกายค่ะ แล้วก็เพื่อเอื้ออำนวยให้ทุกท่านได้ยืดเส้นยืดสายก่อนที่จะไปนั่งสมาธิด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปเพื่อให้ได้นั่งสมาธิได้ดีๆด้วยการออกกำลังกายค่ะ
รักตัวเองเป็นหลุมรักภายใน เป็นหลุมรักใสๆไม่ตกหลุมรักใคร หมดปัญหาใดๆมีแต่ความรักใสๆให้ทุก
กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นเพื่อเอื้ออำนวยให้ทุกท่านมีผลการปฏิบัติธรรมที่ดีค่ะ ทางคณะพระอาจารย์และเจ้าหน้าที่ทุกท่านหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความสะดวกสบาย และได้รับความสุขจากการมาปฏิบัติธรรมครั้งนี้ค่ะ ขอกราบอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
ทุกคน